Quiz การเงินง่ายๆ ใครก็เล่นได้ ไปปลดล็อกอนาคตด้วย Money Skill กับ The Money Quiz Quiz การเงินรูปแบบใหม่ เข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์ AFTERKLASS กติกาง่ายมากทุกคน อย่าลืมล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้สมัครก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยนะ สมัครปุ๊บก็เล่นได้ทันที ไม่เสีย coin สนุกกับ quiz การเงินได้ทั้ง 3 เลเวล แต่ละเลเวลมี 10 ข้อ ต้องตอบให้ถูก 9 ข้อถึงจะผ่านไปเลเวลถัดไปได้ แต่ถ้าตอบผิดก็ไม่ต้องกังวล เพราะเล่นใหม่ได้เลย ไม่เสีย coin ไม่เสียเวลารอ The Money Quiz quiz การเงินรูปแบบใหม่ ไม่ใช่แค่สนุกแล้วจบไป แต่ยังได้ความรู้ ปลดล็อก skill การเงิน ตอบถูกและผ่านครบ 3 เลเวล รับไปเลย 300 coin เก็บไว้เรียนเวิร์กช็อปหรือแลกไอเทมใหม่ๆที่ store ก็ได้นะ แถมยังได้ใบประกาศนียบัตรจากธนาคารกสิกรไทย รู้อย่างนี้แล้ว วอร์มนิ้วลับสมองแล้วเล่นตามกันให้ไวเลยนะ